ใครปวดเยี่ยวเดี๋ยวจอดปตทก่อนนะคะจอดปตทก่อนนะคะผู้โดยสารปวดเยี่ยวค่ะ
อะไรคือปตทอาจารย์
ปตทก็ป่าตามทางนะคะ ขัดข้องละขัดข้องนะ
สวัสดีค่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
โอ๊ย ป้าแตนจะพึ่งค่ะ ป้าแตนหยุดก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รถเมล์สาย8นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ ซีสผับนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่สวยที่สุดบนรถนะคะ และสีหน้าก็ห้ามล่ะ นี่แต่คนมักเลยเนาะ
แอร์บัสแอร์บัสลูกค้าเยอะไหมวันนี้แอร์บัสลูกค้าเยอะไหม
อะไรอะไร อะไร เอาไม้มาเปลี่ยนกัน
เช็คเช็ค มานั่งยังอยู่ดีก็ว่า อ๋อเดี๋ยวนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยมานั่งยังอยู่ดีก่อน
เราพูดกันไม่มีค่าหรอกสายตาเขามองอยู่หน้ารถนู่น มันมีค่า
ตอนนี้กล้องมองเราอยู่กล้องมองเราอยู่
โอเคยังคะ
มองเราอยู่มองเราอยู่
อันนี้เราถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราก็ถึงซีดผับแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ถึง
ขอนแก่นลาลีขอนแก่นลาลี
ลาลีลาเทพค่ะลาลีลาเทพ
ข้างหน้าเขาอะไรปลาลูกโป่งแล้วข้างหน้าทำไมพูดดังจังข้างหน้าปลาลูกโป่งเปล่าครับข้างหน้า
เดี๋ยวนะคะเต๊ะ หนูรับบทเป็นคนบ้าลูกหนูอย่าพูดปกติ
มึง
ใช่ใช่ต้องพูดแบบนี้
มึงใคร
แล้วหนูต้องชอบพี่ด้วยพี่สวย
กูไม่ชอบหรอก
<laughs> โอ๊ย เดี๋ยวมานะนอนอยู่ตรงนี้ก่อน ยางมาค่ะยางมา พี่คะ
ซีดผับป้ายสุดท้ายค่ะซีดผับป้ายจะลงนะคะกดออดนะคะใครจะลงกดออดนะคะ
ไปไหนคะ
มึงใคร
ได้พูดเลยครับ
พี่เป็น
ธุรกิจการครับ อบนวด อยู่นี่ครับ ข้างบนนี่แหละนิดเดียวเอง
ไปมาเมื่อกี้เหรอ
ครับ
ดีนะกูไม่ได้ไปด้วย
ขอนอนก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายได้ไหมครับ
แล้วอีก5 นาทีหนูมานะคะพี่ พี่อย่าเพิ่งลงก่อนหนู
เลย
ห้ามโดดตั้งเราโดดลงไปเด้อ
ป้ายไม่จอด จอดนะคะ
อ้าวเด็กน้อย นักศึกษา หนูจะมาจุ
ผิดกฎรถนะคะผิดกฎรถห้ามจูจีกันบนรถนะคะห้ามจูจีกันบนรถนะคะ แนนสายแนน เช็คลูกค้าด้วยเช็คลูกค้าด้วย มา อะ
พี่จ่ายค่ารถเมล์ยังพี่ชื่ออะไรครับ
นุกชันลาครับ
พี่จ่ายค่ารถเมล์ยัง ไม่เป็นไรแลกกันนะไหมเอา ไหม
น้องคิดว่าน้องจะเอากระเป๋ารถ บ้านมาแลกกับพี่งั้นเหรอฮะน้องตอบมาสิ น้องตอบมา
ลำบากไม่ดีไม่ดี
น้องคิดว่าน้องจะเอากระเป๋ารถเมล์หน้าบ้านมาแลก
อันนี้พี่เป็นผู้ชาย
ผมเป็นผู้ชายนะครับ
โอเค
ถึงผับซีดแล้วค่ะถึงผับค่ะลงไปแล้ว
อย่าดันนะคะอย่าดันนะคะอย่าดันนะคะ
เพลงใคร เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่อยู่บนรถเมล์คุณว่าอะไรนะอะไรนะ คุณคิดว่าคุณจะเอา คุณคิดว่าคุณจะเอารถเมล์หน้าตาบ้านๆมาแลกกับแฟนผมได้เหรอคุณตอบมาว่าใช่ไม่ใช่
ใช่
หยุดยืนสู้ต่อ
เราเป็นพี่น้องกัน การที่พี่จะโอบไหล่พี่ปายอย่างเงี้ย
ครับ
ตามจริงแล้วผมก็ทำได้เพราะพี่ปายคือพี่สาวผม
อ่า
เดี๋ยวนะ วันนี้รับบทเป็นแอด
เฮ้ย
ครับ
รถวันนี้นะคะ
เจ็บ
แอรถ
หยุด
รถเมล์สาย8ของเรานะคะจะลงจอดที่ซีดผับนะคะ
อ่า ซีดผับ
คุณจะพาแฟนคุณไปที่ไหนคะ
จริงๆแล้วผมจะบอกให้ว่าผมไม่ใช่ นักเรียนนักศึกษานะผมเป็นนักร้อง
เฮ้ย
ใช่
พี่ใครวะ
ชาลา
พี่จะร้องด้วยกันไหมเนี่ย
อะไรนะ
นักร้องด้วยกันไหม
อันนี้แฟน นุกชาลา
ชื่ออะไร
ปายชาลา
เป็นแฟนเขาจริงๆเหรอ
เป็นครับ
แล้วผมก็ไม่ได้เป็นนักร้องด้วยผมเป็นนักเลง
เดี๋ยวกูผิดอะไร ผมผิดอะไรเนี่ย
อย่าไปตีเขาอย่าเชื่อพี่ น้อง
ไอ้กระเป๋ารถเมล์ก็จะไปกลัวเขาสิวะ ไม่ใช่เขามีคู่จิ้นอยู่แล้วไม่ได้
กอดพี่
ไม่ได้อยู่คนละห่าง มีคู่จิ้นอยู่แล้วไง
ไม่มี
มี มึงจะตอแหล มี
โอเคอันนี้ถึงซิดเหรอ
แล้วค่ะ
ถึงแล้ว
แล้วนะคะ
โอเคถึงซิดเหรอ อ่ะ อ่ะ
เชิญค่ะ เชิญลูก
เฮ้ยทำไมคุณต้องมายุ่งเนี่ยผมเป็นโรคเหรอ